สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับมนทิตาไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะแอมมี่จะมาพูดถึงเรื่องอาอยู่เยอรมันและหางานยังไงนะคะ ในตัวแอมมี่เองก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเราย้ายมาจากประเทศโปแลนด์นะคะแอมมี่มาอยู่เยอรมนีได้ประมาณ เจ็ด ปีนะคะแต่ว่าอยู่โปแลนด์มา สิบ กว่าปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก้าวเข้ามาในเยอรมันครั้งแรกเลยก็คือเป็นอุปสรรคในเรื่องของภาษานะคะเพราะแอมมี่ไม่ได้ภาษาเลย แล้วก็สามีก็ไม่ได้เป็นคนเยอรมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้แต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ แต่ข้อดีก็คือเยอรมันเนี่ยมีคนไทยอยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแอมมี่ก็ หางานด้วยการมอง หางานในร้านคนไทยก่อนนะคะแอมมี่ก็ search อินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ ก็ไปที่ Thai restaurant แล้วก็ search มันก็จะขึ้นมาแล้วเราก็ส่งใบสมัครไปเลยนะคะแอมมี่ก็ส่งเป็นภาษาอังกฤษไปนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ย ไม่น่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็ได้รับการตอบรับมาที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ จากที่ส่งไปประมาณ ห้าถึงหก ที่แอมมี่จำไม่ได้นะคะ นะคะ ก็ได้รับจดหมายมาว่าเออให้เราไปสัมภาษณ์งานนะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีใจเนาะเรารู้สึกแบบเราไม่ได้ภาษาแต่เราก็ยังได้โอกาสไปสัมภาษณ์งานอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปปรากฏว่าเราก็ได้เริ่มทำงานนะคะ แล้วก็ อันนั้นมันเป็นก้าวแรกที่เรารู้จักคนไทย นะคะ รู้จักแบบพี่ๆคนไทยที่เขาทำงานที่นั่น มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะที่เราได้รู้จักคนแล้วก็มันทำให้เราต่อยอดไปทำงานร้านอื่นๆได้อีกนะคะ ตัวเราเองก็ต้องพัฒนาตัวเราด้วย การทำงานที่นี่นะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างหนักนะคะ การค่อนข้างจะเร็ว ร้านอาหารที่นี่ก็คือเราจะต้องเร็วแข่งกับเวลาในการทำอาหารคือจะช้าไม่ได้ เพราะว่า อย่างเป็นช่วงพักเที่ยงเนี่ยทุกคนเขาทานอาหารเขาจะจะเรียกว่า ต้องแข่งกับเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานที่นี่ค่อนข้างจะหนักมากๆนะคะ แต่สำหรับแอมมี่มองว่างานงานร้านอาหารไม่ว่าจะที่ไหนก็ก็หนักหมดนะคะ แต่ว่าแอมมี่เราก็เฮ้ยไม่เป็นไร เราก็สู้นะคะ สู้งาน เพราะว่าอะไรก็ได้นะตอนนี้เพราะว่าเราเราก้าวเข้ามาในเยอรมัน ซึ่งมันเป็น ประเทศที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อรองได้เลยในเรื่องของการงาน เพราะว่าเราไม่ได้ภาษาเขานะคะ ต่อให้เราได้ภาษาเขาบอกเลยไว้อย่างหนึ่งว่า อย่างเยอรมนีเองเนี่ยคุณได้ภาษาก็จริง แต่คุณก็ต้องสามารถโต้ตอบอ่านออกเขียนได้ที่จะสามารถทำงานได้ที่สามารถจะเลือกได้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย ที่นี่ก็จะเรียกว่า บี วัน ก็คือ บี หนึ่ง นะคะ มันจะมี อาร์ ไอ อาร์ วาย บี วัน อันนั้นมันก็จะอีกเรื่องหนึ่งแอมมี่จะมาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง บี วัน เนี่ยถือว่าเป็น หรือว่า บี หนึ่ง เนี่ยจะเป็นขั้นพื้นฐานมากๆเลยนะที่ที่ ที่คุณสามารถสื่อสารได้แต่ว่าก็ยังไม่พอที่จะทำงาน ที่ที่คุณสามารถจะเลือกได้มากขึ้น ก็พอหลังจากแอมมี่รู้จักพี่ๆคนไทยมันก็จะทำให้ เรามีโลกกว้างมากขึ้นนะคะ รู้จักคนไทยมากขึ้น แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานได้หลากหลายที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะมาอยู่ต่างประเทศแอมมี่ก็แนะนำว่าเราลอง search หา โดยเฉพาะประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ก็ลองดูว่าเฮ้ยเรา จะสามารถหยิบจับอะไรได้ก็ก็ทำไปก่อนนะคะ เป็นงานสุจริตเนี่ยเอมี่เองก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของการทำอาหารมากนะแต่ว่าเราอยู่ที่นี่เนี่ยมันก็ทำให้เราเก่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้จัก การที่จะมีความอดทนในการทำงาน แล้วก็การที่เราจะ ฝึก การทำงานคือมันได้เรียนรู้เยอะมากค่ะมันอยู่ทุกอย่างมันอยู่ที่เรานะว่าเราจะแบบครูพักลักจำไหมเราจะตั้งใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการทำงานของที่เยอรมันเนี่ยก็คือต้องเต็มที่ แต่โดยหลักการทำงานก็ต้องเต็มที่ทุกที่แอมมี่เข้าใจแต่ว่าแต่ที่นี่เนี่ยก็คือคุณจะต้องทำงานแบบจริง ๆนะคะ ตามที่เขาจ้างคุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างงานร้านอาหารก็จะเป็นงานที่ร้านที่เอมมี่เจอก็เป็นร้านค่อนข้างที่จะขายดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเร็ว การทำงานต้องเร็ว แล้วก็จะต้องแบบ คือ ตัวเอมมี่เองเป็นคน เริ่มแรกๆก็คือทำงานเราก็ช้าเนาะ ทุกอย่างอะที่เรายังไม่เคยได้ทำมันก็จะช้า แต่ว่าพอหลังจากนั้นเราเราทำบ่อยขึ้นทุกวันขึ้นมันก็จะฝึกเราเราให้ทำให้เราเราเก่งมันจะทำให้เราเก่งแล้วก็ไวมากขึ้น นะคะแอมมี่ก็ได้เรียนรู้เรื่องงานในส่วนของร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ได้ประสบการณ์จากการที่ ได้ทำงานกับคนต่างชาติที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนเยอรมันหรือชาติอื่นที่มาทำงานเยอรมัน เพราะฉะนั้นเราก็ได้เรียนรู้ กับคนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสูตรอาหารต่างๆเคล็ดลับต่างๆ เราก็ได้เรียนรู้มากขึ้น มันก็ทำให้เรามีประสบการณ์ดีๆนะคะ แต่ว่า สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะมาอยู่ต่างประเทศนะคะเอมมี่ก็แนะนำเลยว่าให้เรามีความรู้ไว้ไว้ให้แน่น ๆ เลยนะคะ ในเรื่องของการมาทำงานต่างประเทศ เพราะว่า เราอาจจะ สามารถที่จะไปปรับ ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอมมี่ก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะคะว่าหางานยังไงเริ่มต้นนะคะ ในจุดเริ่มต้นในการหางานในเยอรมันนะคะที่ที่แอมมี่เจอนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันไหนแอมมี่จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าเฮ้ยเราเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยระหว่างทำงานกับคนเยอรมัน หรือทำงานกับคน ไทยหรือว่าในคนในส่วนของโซน ใกล้ๆบ้านเราเนี่ย อันไหนมันแตกต่างกันนะคะ ก็คือแอมมี่จะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเราก็ไปทำงานแล้วเราเจออะไรบ้างนะคะและสำหรับวันนี้นะคะแอมมี่ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมนทิตาไลฟ์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ